สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผมจะขอเวลาแนะนำเรื่องของซีไลน์นะครับไม่กี่นาทีนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการรับชมนะครับ คือซีไลน์มีหนามีบางนะครับคือความหนาของมันตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม มิลถึง ศูนย์จุดห้า นะครับ คือราคามันก็จะถูกนะครับถ้าบางมาก คือหนาขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ราคาก็จะแพงขึ้นมานะครับ ตอนนี้แต่ละร้านราคาจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือโครงข้าวซีลายที่ที่จะทำฝ้าฉาบเรียบนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ซื้อแบบหนา นิดนึงนะครับบางมากไม่ดีนะครับนี่ผมให้ดูตัวบางนะครับนี่คือตัวหนา แตกต่างกันนะครับ ตัวหนานี่เอามือปีบยังไม่ลงเลยนะครับ กรรไกรยังตัดยากนะครับแต่ตัวบางนี่ ยกขึ้นมานี่แอนบิดไปบิดมานะครับถ้ามันบางมากไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเจ้าของบ้านหรือว่า จะซื้อให้ช่างทำฝ้าฉาบเรียบเนี่ย เราต้องเลือกซื้อซีลายที่มันหนาขึ้นมา นิดนึงนะครับอย่าบางมากไม่ดีนะครับนี่บางมากมันจะเป็นแบบนี้นะครับเวลายิงสกรูน็อตเข้าไปเนี่ย มันมันจะรูดก่อนนะครับ หัวน็อตยังไม่จมเข้าไปในแผ่นยิปซัมเลยนะครับเนี่ยครับมันรูดก่อน ทำให้โป๊ ปูนยิปซัมไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับปัญหาก็คือบางมันจะเป็นแบบนี้ถูกแต่ไม่ดีนะครับ โครงสร้างมันต้องแข็งแรงนะครับถ้าไม่แข็งแรงก็ <laughs> ทำยากนะครับ ต้องคว้านก่อนอย่างนี้ก็มันก็ไม่ดีนะครับ รูดง่ายครับบางมากไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะแนะนำนะครับท่านผู้ชมที่จะทำฝ้าฉาบเรียบเองหรือว่า อย่างไรก็ซื้อหนาขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าเป็นกระดาษหนาๆแบบนี้นะครับแผ่นยิปซัมอันนี้ก็คือเป็น กันชื้นนะครับกระดาษมันจะหนา ยิ่งกระดาษหนายิ่งแล้วเลยครับถ้าเกิดเป็นซีไลน์ที่มันบางไม่เข้าเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับจนจะจบคลิปวิดีโออย่างไรก็ ผิดถูกก็ต้องขอโทษไว้นะครับ รบกวนกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ ต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ สำหรับท่านที่ตามแล้วนะครับ ท่านที่ติดตามแล้วนะครับ คลิปหน้าเจอเจอกันใหม่กับ ช่องดอนเสนาคำคลิปด้านช่างนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนปลอดภัยจากโรคโควิด ให้ร่ำรวยเฮงๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ช่องดอนเสนาคำคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ